ยอวัทราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ MarkZerZz วันนี้เราอยู่ด้วยกันในเกม สะพานเฮี้ยนนะครับผมลืมชื่อแล้วมันอ่านว่าอะไรแต่ว่าชื่อชื่อเกมสะพานเฮี้ยนนะครับในวันนี้เนี่ยเราได้อยู่กันใน อี พี ที่สองแล้วนะครับผมโดยรอบนี้เราได้เป็นตัวละครที่ใส่หมวกแก๊ปเป็นรุ่นน้องที่ นิสัยขี้กลัวและก็มีเครื่องรางเยอะนั่นเองนะโอเค เราเล่นกันดีกว่าพูดคุยนะ โอเคพูดคุยให้ครบกัน อืม
哎，
นี่นี่พี่เหวินเหยายังโอเคโอเคดีใช่ไหม
文耀学长还好吗？
废话，一看就知道不好啊。
ว่ายังไงล่ะแน่นอนเขายังอาการไม่ดีขึ้นเลย
嗯，
อ้าว
不对啊，
ทำไมถึงทำตัวเป็นปกติได้ล่ะฉันนึกว่าเธอจะกลัวกันซะอีก
你怎么突然变正常了？刚刚不是还怕得要死？
<laughs> 我刚跟学长聊过之后，就突然顿悟了嘛。
เออพอเราได้คุยกับพี่เต๋อเฉียแล้วมันก็มีกำลังใจขึ้นมาน่ะ
反正要搞直播，光数阶梯怎么会够，对吧？
ถ้าเกิดพวกเราทำการ live stream แล้วเราไม่ใช่แค่นับขั้นบันไดล่ะ
哎呦，变聪明了。
นายนี่ก็เรียนรู้ได้เร็วเหมือนกันไง
不过这学长姐真是，
ฉันก็คงมีโอกาสที่ได้ไปไปได้เหมือนกันถ้าแกล้งเหวินเหยาอย่างนี้ทำไมไม่มีใครมาบอกฉันเลยล่ะ
难得有机会可以整文耀学长，竟然什么都不告诉我，光拉着绳子也太无聊了。
น่าเบื่อว่ะที่ต้องมารอชายรออะไร
说真的，无聊比较好啦。
รอตัวหน้าที่นี่มันน่าเบื่ออยากจะหาอะไรทำ
你再给我说一次。
ชั่ว
呃，
เงียบเลยพูดอะไรอืมนั่นหมาย
呃。
Hello，学弟妹们，
ถึง อ่ารุ่นพี่น้องนี่ว่าไง
大家好啊！哇，
อ้าว
半夜十二点还这么多人哦！
โอ้ไม่คิดเลยว่าจะพากันเพียงขนาดนี้ตอนเที่ยงคืนเนี่ย
啊，对对，没错，
อ่ะดูนี่สิอย่างที่เราเดากันนะว่านี่คือสะพานต้องคำสาปที่เรา
这个就是传说中的女鬼桥。
ที่เขาลือกัน
传说中午夜十二点数阶梯会多一阶的传说，
ความท้าทายก็คือการที่ต้องนับขั้นบันไดและสังเกตดูว่ามีขั้นบันไดเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่า
到底是不是真的呢？女鬼学姐
มันจะมีผีปรากฏตัวในที่สะพานหรือเปล่าคือบันไดเป็นสิบสี่หรือเปล่า
会不会出现在桥上呢？阶梯真的会从十三阶变成十四阶吗？
หรือที่สิบสามเหมือนเดิม
呵，看到了，
อ๋องั้นตอนนี้พระเอกของเราก็พร้อมแล้วล่ะสิ
现在主角已经准备好了。哎，我们差不多可以直接开始了吧？
เราว่าเราน่าจะเริ่มกันได้แล้วล่ะ
哎，干嘛拿走我的护身符啦？
เอ้ย เอาเครื่องรางของฉันคืนมานะ
玩这个没人再带护身符的，
ไม่มีใครสวมเครื่องรางนี้หรอกตอนที่กำลังท้าทายอยู่นะ
坚强点。
来这招哦！
อย่าปอดแหก ไม่เอาหน้า โอเคบังคับ มาเร็วเหยาไอ้เหยา เป็นไงเหยา ตะแนน ไงบ้าง อาการเป็นยังไงบอกหมอสิ แต่เมื่อกี้ไอ้ เฉียงไอ้เฉียงมันทำไมมันโดนผีหลอกไม่ใช่เหรอตอนนี้กลับมาดีดาแล้วเว้ย โอ เค เดินไปหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด สิบสอง สาม สิบสี่เฮ้ย เฮ้ย
十四阶，
สิบสี่ชั้นจะบ้าหรือเปล่า
真的假的？
โอ้เพ่นกันเถอะ
快走！那我要怎么办？
แต่แต่แล้วเหวินเหยาจะทำยังไงอ่ะเขาน่ะหายตัวไปแล้ว
这连人嘞！
แล้วจะหรือจะเป็น เออ ออก ออกทันที
我妈你妹妹好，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 
โอ้โอ้โอ้มาแล้ว
我妈你妹妹好，我妈你妹妹好，我妈你妹妹好。
โอ้โอ้โอ้ โอ้ผีวับ ผีผีแหลกไอ้เหี้ย ผีปิง เออ เออโอ้โอ้โอ้ โอ้ เออ อืม นี่ก็รุ่นได้อยู่ มันตามหลังมาเร็ว เฮ้ยมันวิ่งตามแบบดิจิตอล เออว้าว ไอ้เหี้ยคือไม่เข้าใจนะคือแบบเวลาเจอผีหายปุ๊บแม่งหายกันยกตี้เลยวิ่งโคตรไวเลยเออเจ๋งเหลิงอินฉันคิดว่าไอ้ของพวกนี้มันของปลอมนะก่อนหน้านี้ฉันว่าฉัน
这脸不是都假的？
对啊，不然是真的。
แค่ แน่นอนว่าของพวกนี้มันของปลอม เออเออได้ยินแบบนี้ก็โล่ง
啊啊！不是就好，不是就好。
走啦，预演结束，回学伴了。
ไปกันเถอะ เราต้องเราซ้อมกันเสร็จแล้ว อ๋อเมื่อกี้คือของปลอมเหรอ ที่ยังไงเออมึงบิ้วใช่ไหมเมื่อกี้มันไม่ใช่ผีจริงใช่ไหมพวกมึงพวกมึงใช้โฮโลแกรมใช่ไหมฮะ ต่อยหน้าแม่ง อยู่บนอยู่บนไฟไฟ ต่อยแม่ง อ้าวมันเดินอ๋อเป็นบอทเดินตามเราอะ ยอด คือคืออ่ะง่ายนะถ้าถ้าถ้าในเรื่องผมเดานะคือพวกแม่งอะทำล่าท้าผีแล้วมันก็เรียก set up ขึ้นมาหลอกคนหลอกเด็กหลอกอะไรเงี้ยแล้วได้เจอจริงอันนี้ ที่ผมคิดนะ เราต้องไปไหนต่อ กลับไปที่สนามโอเค มึงเจอกูผีบอกผีบอกแต่มึงเจอกู ผีผีเดินมาโอ้เซตยอซูต่อซูปอซีมอสงไข่ตุ้ย
怎么这么黑，这么安静？
ทำไมถึงเงียบและมืดจังวะทุกคนอยู่ไหนเนี่ย
学长姐还没回来哦。
不知道，
ฉันก็ไม่รู้เราเข้าไปข้างในดีกว่า
进去等吧。
เอ๊ะ เฮ้ย อยู่ด้วยกันสองต่อสองแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยะ <laughs> เออโทษโทษโทษไปปัดได้ปัดแล้ว นี่ไงห้อง อันนี้ห้องครูนี่หว่าแล้วกูมาทำห้องนี้ อะไรอะ เครื่องรางว่ะ ไอ้ยะ เดี๋ยวกูลืมห้องไหนวะอ๋อนี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ yes
太黑了，开个灯。
ที่นี่มือชิบเป่งฉันว่ามันพูดอะไรไม่ได้ยินพูดไวเกิน พูดหรือมึงแรป มันแปลนี่คือต้องแบบอิมิเนมอ่ะจะอย่างเงี้ย เปิดไฟเออแค่เปิดไฟกูก็ต้องกด
啊
พระเจ้าช่วยหัวใจฉัน
啊！我的小心脏，
แต่แดง
这么逼真是要吓死谁啊？
ทำให้ทุกคนต้องทำให้ดูสมจริงขนาดนี้ด้วยนะ
干嘛？
อะไร
你有觉得我没用啊？
นายจะว่าอะไรฉันจะว่าฉันขี้ขลาดเหรอ
没有要骂你啊，你有病哦！
ไม่ได้ว่าโว้ยทำตัวประสาทเสียได้แล้ว
我只是不甘心啦，
เราทั้งคู่แต่งตัวเป็นผีแต่ฉันคิดว่าด้วยเหมือนผีเลยว่ะโคตรเศร้า
一样都是扮女鬼，我的妆输惨了。
真的吗？
งั้นเหรอแต่ว่าไปแล้วไอ้ผีตัวนั้นน่ะใคร
可是说起来，那个女鬼是谁啊？
我管他是谁，
ฉันไม่แคร์หรอกว่าไอ้นั่นเป็นคนใครแต่ที่หล่อนไม่มายุ่งกับเรา
反正不是整我们就好。
真的吗？
เอางั้นเหรอแต่ไม่มีใครคนอื่นกลับมาเลยนะตอนนี้
可是学长姐他们都没回来，我觉得好奇怪。
แต่นี้มันแปลกๆแล้ว
该不会
หรืออาจจะเป็นไปได้ว่า
我们其实也是学长姐的目标？
พวกรุ่นพี่ละตามเรามาด้วยลึกอะไรตามด้วยเหลือกันนะ
嘿，
ที่แบบนี้เข้าท่าว่ะ
赞啦，这样就有趣了。
มันก็น่าสนุกไม่ใช่น้อย
如果学长姐敢玩我们，
ถ้าเกิดพวกนั้นบังอาจมาแกล้งเราแล้วก็เราก็จะต้องเล่นไปตามน้ำ
那我们就陪他们好好玩啊！
啊？
เอ๋
哈什么哈？
นายหมายความยังไงล่ะลิลิซ่า
赶快去找有什么东西可以用啊！
เราจะต้องหาอะไรมาคือหมายว่ามันนึกว่าพวกนี้พวกรุ่นพี่ลุมแกล้งมันนะมันก็แบบจะเอาคืน ค้นหาสิ่งของที่ใช้งานได้ อะไรอะ ใบเสร็จค่าอสังหาริมทรัพย์ ไม่ใช่อะ เดี๋ยวนะโอเค
哇，太猛了！
โคตรเจ๋งแล้วว่ะไอของนี่
这个要给郑莲看。
อะไรเมื่อกี้ไอเทมอะไรเมื่อกี้ลืมอ่าน รายละเอียดคือ ชุดไล่ผีลึกลับอ๋อยันไล่ผี
看，
เอ๊ะ เอ๊ะ
哎哎，郑莲恩，
เอ๊ะ ยังหลินดูนี่สิ
你看这个。
嗯，
อืมเอ๊ะ
学长没事网购这么大一箱驱邪用品做啥？
ทำไมหมอนี่ถึงซื้อกล่องที่มีแต่เครื่องปราบผ
有病欸！
ี
呃，
เออนี่จริงฉันว่ามันต้องมีกล่องนะกล่องนี้ของฉันเอง
<laughs> 其实里面好像有一箱是我的。
哈？
<laughs> 哎呦，
อ๋อนี่คือใบเสร็จของเรา
啊，就之前学长说叫我给他一点钱，他来负责我们两个那天营队的安全啊。我我以为是要安太岁，
เขาถามซื้อกับฉันเป็นการแลกเปลี่ยนนะเพื่อเข้าไปใช้ป้องกันภัยในระหว่างที่ถ่ายทำกิจกรรมนี้ ฉันก็นึกว่ามันเป็นแค่เครื่องรางนำโชคอะไรสักอย่างไม่รู้ว่าจะเป็นของอะไร
结果是这些东西。
傻眼！
พวกนี้เอ๊ะฉันก็นึกไม่ถึงเหมือนกัน
哎呦，反正买了都买了，不然
ของมันอยู่ตรงนี้แล้วพวกเราก็จะใช้มาเลยดีไหม
我们来布置一下。
也行，
เออก็ไม่เหลือกันนะพวกนั้นมันแต่งตัวเป็นผีกัน
反正他们扮鬼，我们驱邪。等一下，要是鬼进来了，
ในไม่ช้าพวกผีเข้าฉากพวกเราก็จะเป็นคนไล่ปราบมันเอง
我们就反过来吓吓他。
ก็คือยังนึกยึกเล่นๆกันอยู่แหละ จัดรูปแบบการไล่ผี yeah um oh what the fuck ต้องหาไอเทมใช่ไหม โอเค หาของในนี้ อ่าระฆัง nice ใส่ใส่ขนมนะ กล่องนม เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้มีคนมา กึ่งประตู ผีจริงปะวะ เฮ้ย ใส่ระฆังจัดไป nice อืม อะไรต่อ นี่ไง อุ้ย เดี๋ยวนะตอนแรกผมจะได้ว่าไอ้หุ่นนี่มันอุ้ยโอ้ yeah บุดดาวะ อามิตาปูด ทำไมคุณหนูไม่ช่วยผมเลยครับคุณหนู เฮ้ย จัดไป ปึ๊บ ยัน ปึ๊บเทียน เอา ตัดต่อ เอ่ออันนี้ใส่ยัน เอา มีอันนี้ยันอยู่นี่ วาง ยัน แล้วอีกอย่างหนึ่งนะเป็นยันเหมือนกัน อ่านี่ไงเจอละ ทำพิธีกันเลย อ่า
嘿嘿，好，布置完毕。
nice เอาละพร้อมนะ ดูมานั่งแหกกันตัวนี้ฮะ
<laughs> 不错哦。
ได้เลย ไอ้หุบๆหน่อยสิแม่สาวน้อย โอเคจบแล้ว ไวชิบหายต่อไปนะครับคือจีเตอร์เฉวียนไอไอไอหนุ่มหน้าหล่อนะ ดูสุขุม เรียนสื่อสารมวลชนเจ้าหน้าที่ประจำค่ายอ๋อเป็นหัวหน้าด้วยนะประเด็น โอเคไปด้วยลุย เออ
唉，可怜的文耀，
เอ้ยหวนอย่าพระนงสารฉันว่าเขาคงช็อกคาที่แล้วมั้ง
应该快被吓死了吧？如果可以救你就好了。
ถ้าฉันสามารถช่วยเธอได้ล่ะก็แต่นั่นก็ทำให้แผนพังก็เป็นได้นะ
不过这样会打坏计划呀。
阿全，
อาเฉวนอยู่ไหน
你在哪里？
ขอเตือนเลยนะว่าอย่ามาหลอกให้ฉันกลัว
我警告你，你敢吓我就试试看。
อันนี้ไอ้นี่สาวแว่นสาวแว่น
再不去找他，
ถ้าเราไม่รีบหาตัวเธอโดยเร็วเธอคงสติแตกแน่
就要生气了吧？
ค้นหาหัวหลู หัวลู่ ไป เยอะ นี่ไง สวัสดีไวโอเลต เออเรียกไวโอเลตเหรอ ไวโอเลต
哎，找死哦！
แรน เป็นอะไรของนายน่ะก็เตือนไปแล้วไม่ใช่หรือ
不是警告过你了？
这么凶，连鬼都要怕你了。
ไง แก แกมันน่ากลัวจนผี
对，我就凶，怎样？
อ๋อเหรอฉันโคตรกลัว
我也是担心你啊，
ฉันเองก็ว่าตัวเองเซลล์ผู้ชายพอแต่เธอเองเนี่ยก็ไม่กลัวสักนิดเลยนะ
结果你看起来完全不怕。我想要展现一下男子气概都不行。
切，少来这种老派的说。
เลิกเล่นมุกโบราณน่าได้แล้วน่ะ สองคนนี้น่าจะกิ๊กกิ๊กกันอยู่นะ
啊，不过
เจ้าหมอพวกนี้มันมาถูกเวลาแฮะรับรองเลยว่าการไลฟ์สดครั้งนี้สมจริงแน่นอน
这雾还真刚好，直播气氛应该会很不错。
嗯，
อืม
就像鬼真的出来了一样，
เหมือนกับผีจริงๆอยู่เลยนะ
学姐应该很高兴吧？
ทุกอย่างต้องไปตามแผนแน่
事情完全照着她的计划走。
เธอน่าจะ happy แน่นอน
他开心就好，
งั้นก็ดีแล้วฉันหวังว่าจะมีคนมาสมัครเพียบ
要是真的可以因为他多点报名人数就好了。
สำหรับอีเวนต์ในครั้งนี้ ชูแปลกจัง
奇怪，都过这么久，
นี่มันก็ตั้งนานแล้วคนอื่นหายไปไหนกันหมด
其他人怎么还没回来？
啊，刚刚文耀叫的超大声，
เออฉันเพิ่งได้ยินเสียงเหวินเหยาร้องอยู่ไหนได้ยิน
你有听到吗？
我有听到，
ไหม ได้ยินสิหลอนโคตรไม่รู้ว่าเขาจะ
超惨的，等下都不知道要安慰他还是笑他了。
เราจะปลอบหรือหัวเราะเยาะมันดี
不过其他人呢？
แล้วคนอื่นล่ะ
学姐呢？
เจียนไปไหนเธอกำลัง
啊，还在直播，
live stream อยู่
应该是追着文耀过去了。
บางทีเธอกำลังตามหาเหวินเหยา
然后刚刚林恩打给我说，
โทรมาบอกว่าเทียนกลัว
大厅被吓到快晕倒了，
อะไรเทียนกลัวเธอจำเป็นต้องพาหมอกลับไปที่หอ
所以他先带他回宿舍了。
宿舍，
หอเหรอ
学伴不是更近吗？
แต่ว่าจะพาพี่สำนักงานไม่เร็วกว่าเหรอ
啊，算了算了，
ช่างมันเถอะเราต้องรีบกลับไปหาพวกเขาดีกว่า
回去找他们吧。
好，都听你。
的。
อืม เธอนำแล้วกัน คือการแปลมันยังมั่วๆอยู่นะ คือมันเรียก <laughs> เรียกไอ้ผู้หญิงว่านายอย่างเงี้ย เรียกไวเลสว่านาย และฮอนนอย <laughs> อ่ะไป แบบหอ ผมว่า มันอาจจะมีผีจริงเว้ย ไอตอนแบบว่า เมื่อกี้ พวกมันอาจจะเรียกว่ามันเตรียมกันแต่ที่จริงอาจจะเป็นผีจริงเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคนละมุมมอง และเมื่อกี้เนี้ยไอไอไอเสื้อชมพูมันน่าจะทักมาว่าไอไอไอเด็กหมวกแก๊ปมันกลัวจนกับกับนี่กับหอไปแล้ว แล้วก็ หลอกให้พวกนี้ไปไงแกล้งหลอกผีหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะอันนี้ อันนี้เดามั่วๆไปไปกันต่อ นี่อะไรอะ
大天怎么跑这么快？
ทำไมเทียนมันวิ่งเร็วจังวะ
不是说不舒服吗？
มันไม่สบายไม่ใช่เหรอเฮ้ยเอ้า
可能想到我们吧。
啊，两个小大一是不是被文耀带坏了？
ไอไปไหนอะเมื่อกี้
大一嘛，能玩的时候就尽量玩也好。
น่ารักอะ <laughs> ชอบ ไป ไอ้ชิ อะไรครับเนี่ย โปสเตอร์ความสัมพันธ์ระหว่างเพศ อันนี้โปสเตอร์พวกแนะนำสุขศึกษาเพศทั่วไป เอ๊ะต้องไปทางไหน ไม่ใช่ทางนี้ ทางนี้กันตามมา นี่บอกเป็นเพื่อนก็ค่อยอุ่นใจหน่อย เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย
嗯，
เฮ้ย
人呢？
เสื้อชมพู อีคนนั้นไม่ใช่หรอ หรือยังไง ห้องพักก็ปิด ไฟกระพริบว่ะ เหมือนเรามาผิดที่หรือเปล่าวะ เอ้ยทางนี้เข้าได้ปะ อ๋อนี่เข้าทางนี้
嗯，锁起来了。
อ่ะ มันล็อกเนี่ย แปลกนะ
奇怪了，他们锁门做什么啊？
ว่ามันจะล็อกประตูทำไมอ่ะ มาเธอมาเล่นกัน ล็อกประตูไม่ได้โปรด ตรวจสอบแผงไฟ โอเค กุญแจที่เปิดประตูห้องเหล็กรักษาความปลอดภัยที่มหาวิทยาลัย
搞什么啊？
นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย
像在玩密室逃脱一样，也蛮有趣的，
มันเหมือนกับว่าเรากำลังเล่นเกมหนีจากห้อง
就陪他们玩一玩吧。
มันก็น่าสนใจดีนะ มาเล่นเกมกับพวกเขาเถอะ
线索提示应该就在这附近。
เราควรทำเบาะแส
啊，我老了，这种惊喜我一点都不喜欢。
你的话应该跟年纪没关系吧？
你欠揍是不是？
เถียงกัน ยังไงห้องรักษาความปลอดภัยตรงนี้แน่ๆ แล้วเราก็มาเอินมาเอาฟิลใช่ไหม แสดง nice ไปเลย อะไรวะเนี่ย อ้าว กล่องเครื่องมือ อะไรเนี่ย สมุดบันทึกความปลอดภัยของมหาลัยหนึ่ง ย้อนกลับไปในสมัยที่ไม่มีคอมพิวเตอร์นี่เป็นวิธีสำคัญวิธีหนึ่งในการรักษาความปลอดภัยของมหาวิทยาลัยในการเก็บบันทึกและเผยแพร่บันทึกเพื่อช่วยจำข้อควรระวังมีการติดตั้งไฟถนนใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ อุบัติเหตุเออ เราต้องทุ่มเทให้มากขึ้นในการลาดตระเวนของเราและเลิกขี้เกียจเสียที อาจารย์เต๋าได้บอกไว้ ว่าอย่าถอดเครื่องรางบนสะพาน อย่าลืมดูให้ดีๆว่าเครื่องรางยังคงอยู่หรือไม่ หากมีนักเรียนอ้อยอิ่งอยู่ในบริเวณสถานที่ดังกล่าวหรือแสดงถึงการบุกรุกใดๆให้ไล่พวกเขาออกไป ผีสาวมีความแค้นเป็นอย่างมาก หากเครื่องรางหลุดออกมาหรือหากเป็นวันที่หยินชีอยู่ในจุดสูงสุดแล้ว เราไม่สามารถตามหาปรมาจารย์ลัทธิเต๋าเพื่อจัดการกับสิ่งต่างๆท่านปรมาจารย์ได้ฝากดาบวิเศษไว้เพื่อช่วยพวกเราฉันอยากจะ บอกคุณว่าดาบอยู่ที่ไหนและจะใช้มันอย่างไรในการฝึกซ้อมครั้งต่อไปจำไว้ข้อความนี้เป็น แต่อย่าปล่อยให้รั่วไหล รั่วไหล อ่า กำลังจะเล่นมุกเลยแบบอ่านี่ชินอย่างเงี้ยกำลังจะกิน เอ้ยผีผีขโมยผีขโมยมาม่า ผีขโมยนิชิน แสดง เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ อะไรดีอ่ะไปไปเราได้นี่ละ แต่เมื่อกี้ไม่ค่อยตลกไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ใช่ตลกไม่ค่อยตกใจมากเท่าไหร่นะแบบจำแบบกาก ตำนานมหาวิทยาลัยตงหูคำสาปเลขห้า กรณีแปลกประหลาดของการเสียชีวิตของนักเรียนนักศึกษาออกค่ายที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบสอง นั้นคล้ายกับกรณีในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ที่นักเรียนชายเสียชีวิตจากการจมน้ำในทะเลสาบ นักศึกษา ห้า คนจบลงด้วยความตายเหมือนกันในทั้งสองกรณี ในส่วนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเท่านั้นเชื่อว่านี่คือคำสาปความผีใต้สะพาน โดยเขาทิ้งท้ายว่าขอให้คนคอยระวังในวันที่เกิดเหตุทุกๆสี่ปี คือวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นช่วงที่ผีเฮี้ยนและทรงอำนาจมากที่สุด ผีเฮี้ยน นี่คือหน้ามอเนาะ เจ๊เอ๋ เจ้าเอ๋ตัวเอ๋อีกจิม อืม กลับไปที่ตึกหอพัก
啊，
ฉันรู้ว่าปิดเทอมช่วงฤดูหนาวยังไม่จบแต่ที่ผ่านมามันไม่รู้สึกว่างเปล่าแบบนี้
虽然还在放寒假，但以前这时间有这么空吗？
哦，对啊。
นะ อืม ก็คงงั้นแหละ
啊。
คือมันเงียบเกินนะ คือช่วงปิดเทอมพอดีด้วย เอ้ยใช้ไอเทม ต่อไปไอเสีย ก็ ไอยา โอเค เดี๋ยว ไป เอาสีเขียวต้องไปทอดสี อ่า nice คะแนน เซอร์ไพรส์ กันเลย ตามหาพันธมิตร <laughs> ดูยืนยืน ยืน แอกอะขี้แอกอะบางทีอะเธอ เฮ้ย มีเสียงเด็กได้ไงวะ ไปหาอาเทียนเทียนนะเทียนอยู่ชั้นสาม เหมืองปัว ชั้นสาม สามศูนย์เจ็ดกับ เหมืองปัวหลูคือชื่ออีแวน เจิงลินเอิน จีเตอร์เฉวียนนี่คือชื่อเราจีเตอร์เฉวียน ส่วน เหวินเหยาหลีเนี่ยเหวินเหยาหลีนี่ใครวะเหวินเหยาหลีนี่ไอคนที่ล่าท้าผีแล้ววิ่งกรีดการ์ดอยู่ เจิงลินเอินเนี่ยเจิงลินเอินนี่ไอผู้หญิงเสื้อชมพูโอเคอยู่ชั้นสามสามศูนย์เจ็ดกับ เอ่อสามหนึ่งแปดโอเค อะไรอะวัน ขยะก็มาทิ้งอย่างเงี้ย ตึกตึกของจีนนี่เป็นอย่างงี้หมดเลยปะเนี่ยวะอพาร์ตเมนต์ หอพักโรงเรียนอะ เฮ้ย เฮีย ใครมันวอลเลย์บอลทีมชาติแถวนี้วะ ทำไมไม่เปิดอ่ะเราต้องขึ้นชั้นนี้ไม่ใช่เหรอ อะไรอะ มี cutscene ว่ะ
林恩，
ลินัน
大天，
ออกมาไม่สนุกแล้วเว้ย
赶快出来吧，别再玩了。哦，
พวกนี้สร้างปัญหากันจริงๆว่าไหม
真是的，受不了他们。
他们可能藏在哪里，想要吓我们吧？
ปกติพวกนี้มันอาจจะซ่อนอยู่สักที่แล้วเรากัดแกล้งเรา
啊，不然我们找一找每间房间。
ฉันคิดออกแล้วแต่ว่าเราไปที่ประตู
不要，太浪费时间了，直接打给他们。
อยากเปลืองเวลาเลยฉันตะโกนเรียกแล้วกัน เราจะแยกกันเหรอ ตอนสิบสายที่ไม่ได้รับจากสินเฉียว นี่คือจะยามโทรโทรตามว่าเออ เฮ้ย
啊，很恶心哎！
อย่าอย่าชะมัด
不是我。
哎呦，
นั่นไม่ใช่ฉัน
你先关掉，
วางหุ่นโทรศัพท์ลงถ้าวางไม่ได้ก็ปิดเครื่องไปเลย
关不掉就强制关机。哦，
เชี่ย เด็กเฮียร้องว่าบ้าอะไรเนี่ยคนไม่ได้คิดจะแกล้งหลอกฉันใช่ไหมเนี่ย
搞搞什么？你确定你真的没有在闹我？
你待在这里不要动，
อยู่ที่นี่อย่าขยับขอคิดอะไรหน่อย
我来想办法。
哦，好。
声音从房间里来的，
เด็ก
在哪里？
อุ้ย เฮ้ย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  เอ้า ค้นหาการปิดทำงานตุ๊กตาที่ส่งเสียงร้องโดยสังเกตความเข้มของคลื่นเสียงและเปลี่ยนแปลงความ ไอ้เหี้ยนี่กูตาย ไม่บอกไม่กล่าว ก็ว่าอยู่อะไรขึ้นหน้าจอ
搞
หยุดร้องไห้
搞什么？你确定你真的没有在闹我？
你待在这里不要动，我来想办法。声音从房间里来的，
โอเค
在哪里？
โอเคหาห้อง โอเค ไอ้เหี้ย ไหนอยู่ไหนผีไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย
啊，
โอเค
应该没事了，
ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรละ
去找三女吧。
แม่งเมื่อกี้วิ่งไอ้เด็กเวร เอาแล้วหอพักเหี้ยอะไรเนี่ยมึงอะไรของมึงเนี่ย หอพักมึงหลอนจัด มึงอยู่กันไม่ได้ยังไงวะไอ้นักเรียนที่ยัง
阿全，
อาเฉียน
阿全，
อ้าวไอ้เจ้าอ๋อ อะไร
刚刚我也是这样被锁起来。
ฉันถูกขังไว้ในนี้เมื่อก่อนหน้านี้แหละ
是他，
นั่นเธอไงทำไมเธอถึงอยากให้เราเข้ามาในนี้
要我们进来做什么？
不管是谁，被我抓到他就惨了。
ฉันไม่รู้ว่าพวกนั้นเป็นใครแต่พวกมันได้เจอดีแน่ถ้าเกิดทำกับฉันแบบนี้ไม่ต้องห่วงอาจจะแค่แกล้งเล่นเล่นเฉยๆ
别担心，应该只是恶作剧。
เมื่อกี้มึงไม่ได้โดนแกล้งนะมึงโดนฆ่า แกล้งเล่นหาอะไร เฮ้หาของ กดล็อกกัน ค้นหาห้องพัก ค้นอะไรอ่ะให้กูค้นอะไร เขียนไดอารี่ กด ตรวจสอบ คำสุดท้ายที่เขียนใน อะไรปีสองพันสิบหก อยู่จริงคุณจากไปสี่ปีแล้วฉันยังไม่กล้าที่ไปหาคุณแต่ฉันคิดถึงคุณจริงๆฉันคิดถึงมากๆฉันรู้สึกโดดเดี่ยวสุดๆอันนี้คือ อีกเจ้าเฉียงเฉียงมันเขียนเขียนถึงเพื่อนนะเพื่อนที่เสียไป นี่คือยา ยาชนิดนี้พกพาง่ายและทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนใจว่าคนทายทายาเมื่อใด ดูท่าทางนางเป็น โรคอะไรหรือเปล่าวะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ทำไมมือเล็กๆเต็มเลยมือเด็กเหรอ อ่านี่ไงเจอแล้วกุญแจ กุญแจลิ้นชัก โอเค อืม ภาษาอะไรอ่ะ มีมือแบบพยายามปีนไปรอบวินิจฉัยสุขภาพจิต
我从来不知道他有这方面的问题。
คุณนี้รู้ว่าเธอต้องเจอปัญหาอะไรแบบนี้
阿全，
อะไรกันเนี่ยอาเฉียน
这是什么啊？
อ่า
原来他，
กลับกลายเป็นว่าเธอคง
阿全，
อาเฉียน
你该不会是心软了吧？
อย่าทำอะไรเธอรุนแรง
也没有，
ไม่เชิงหรอกแต่ฉันก็พอรู้ว่าเธอไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปเพียงแค่เธอ
只是我现在才知道他的处境。
你这就叫做心软哦。
ก็นั่นแหละที่ฉันบอกว่านายไม่ต้องทำอะไรรุนแรงกับเธอ
虽然我也很同情他，不过这是两件事，完全不能混在一起讲，知道吗？
แต่นั่นแหละที่ ฉันก็สงสารเธอเหมือนกันแต่นี่มันคนละเรื่องกับนาย นายเข้าใจนะ
可是，
哎，
เออ
记得全。
นี่รุ่นพี่
哎，好啦，我知道了，
เอาละรู้แล้วฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไร
我知道该怎么做了。
嗯，
ก็ดีแล้วล่ะ
那就好。
เฮ้ย ผีปุ้งกระชากไว้
等我抓到了，
ถ้าเกิดฉันจับพวกมันได้ไม่ได้
一定不会放过他。
เจดีแน่ รู้เลยวะ
好了，证据拍完了，我们走吧。
เราได้หลักฐานจากรูปแล้วไปกันเถอะ
嗯。
เอาละ เปลี่ยนคนวะ เป็นไอ้ การ์ด สมาชิกทีมล่าท้าผีต้องคำสาปหลีเหวินเหยา <laughs> เป็นอยู่ปีสี่นะหัวหน้าฝ่ายกิจการทั่วไปของค่าย โอเคประมาณนี้อ่านเอา อ่า วีเหวินเหยา นี่คือแอบอยู่นะแอบผี Hello this is me you looking for
啊啊啊啊啊啊
อ่ะ
啊！
ผู้หญิงคนนั้นน่ะไม่ตามฉันมาแล้วว่ะ
那女的终于不追我了。靠！
บ้าเอ้ย
只是搞个直播而已，
นี่เป็นการถ่ายทอดสด live stream ไม่ใช่เหรอทำไมต้องเหนื่อยบ้าบออะไรขนาดนี้ด้วย
录成这样要累死谁啊？哦，哎，
เอ๊ะ
学姐直播应该也结束了吧？
นี่นายแอบคิดไหมว่าการ stream ของชิมะจะจบลงตรงนี้
哎，
จบไปแล้วอ่ะแล้วเธออยู่ไหนล่ะ
学姐人呢？
คิดว่าเธอไล่ตามฉันมาแล้วทุกอย่างก็ถูกบันทึกลงในวิดีโอเรียบร้อยแล้วโอ้ย
刚刚不是还在追着我拍吗？
พูดเหี้ยกูเลยโอ้ย กาวอ่ะ ดึง เหวินเหยาเราอยู่หอพักเธออยู่ไหนนะ
靠！丢下我就跑，
บ้าเอ้ยนี่เธอวิ่งไปโดยไม่มีฉันเลยเหรอวะทำบ้าอะไรกันแน่เนี่ย
也太靠北了吧！
เอ save แล้ว โอเคเดี๋ยวพักกันที่ตรงนี้ก่อนละกันนะครับผมซึ่งก็ ยังไม่ค่อยมีอะไรน่ากลัวนะ มีสะดุ้งนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวก็ไม่ได้อะไรมากนะคุณผู้ชมเดี๋ยว อี พี หน้าจะเป็นยังไง ที่มาเล่นไอเหยาผมว่าไอเหยาน่าจะโดนหนักแน่ๆเลยนะโอเคนะคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ บาย